Abgenommen. Und von der Wasserseite ist in Deutschland die Behörde Z S U K zuständig. Auf der Straße schafft der Bus die Höchstgeschwindigkeit eines Reisebusses in etwa hundert Kilometer pro Stunde.
กลับมาแล้ว จะขึ้นจากน้ำแล้วนะ
Auf dem Wasser
ขึ้นจากน้ำแล้ว
beträgt sie die erforderten vierzehn Kilometer pro Stunde.
ตอนตอนลงลืมกดวิดีโอ อันนี้ขาขึ้น เนี่ยขึ้นแล้ว เนี่ย ขึ้นจากน้ำแล้ว กายร่างรถบัส หน้าตารถ อันนี้หน้าตาคนขับ หน้าตารถบัส รถบัสขับในน้ำได้นะคะ มาเที่ยวเยอรมันนะคะ Vad heter staden Hasse?
Vad sa du?
Stad.
Vad sa du?
อ๋อ
Lübeck.
Lübeck Lübeck เอารถบ้านมาทดลองครั้งแรก มาเที่ยวเยอรมันนอนรถบ้านนะคะ เลิกมากเลย สวยไหม สวยอยู่นะ สวยไหม เห็นไหม เห็นไหม สวยไหม จอดรถนอนอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะเดินไป จะเดิน เดินไปเที่ยวฝั่งนี้ค่ะ อืม
Så vi kom hierher bitte.
อืม มาเที่ยวเมืองเก่านะคะ รูปแบบ สวยไหม เห็นไหม สงสัยไหม จอดรถนอนฝั่งนี้ จะข้ามไปเที่ยวฝั่งนี้นะคะ สงสัยไหม สงสัยไหม ประตูเมืองโบราณ สมัยก่อนเข้าเมือง ผ่านประตูนี้ เก่าแก่มากตั้งแต่หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ สวยไหมคะ ก็สวยเลย ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนนะคะ ข้างบนมิวเซียม ข้างบน ประตูเข้าเมืองอะหอคอยประตูเข้าเมือง ขึ้นมาข้างบนแล้ว อันนี้อยู่ชั้นแรกนะคะ ชั้นแรก สมัยก่อนเยอรมันยังไม่ได้เป็นประเทศนะคะ เมืองนี้ เป็นเมือง เมืองค้าขาย ก็จะค้าขายทั่ว ทั่วยุโรปเลย ไปทั่ว ไปทั่วเลย ก็จะมีแผนที่เลย ตอนนั้นเยอรมันยังไม่ได้เป็นประเทศ จะซื้อปลามาจากนอร์เวย์นู่นจากลูฟูเตน ลูฟูเตนแล้วก็ไปมาแล้วนะคะ อืม ซื้อขายแลกเปลี่ยน เอาปลาไปเอาปลาแลกเกลือเกลือหนึ่งกิโลแลกปลาได้ห้ากิโลวาซ่า เขาจำลองภาพ หน้าตาประตูเข้าเมืองเป็นแบบนี้ อันนี้คือประตูแรก ก็เดินมาตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะอันนี้คือแม่น้ำ แล้วก็ไปเจอไอ้ที่เนี่ย ตึก ประตูประตูโขงเหรอประตู ป้อมปราการ ที่เราขึ้นมาเนี่ยที่เราขึ้นมาชมตรงนี้เป็นมิวเซียม นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ห้องที่สอง ห้องที่สามห้องที่สาม อันนี้เป็นห้องที่สาม ตรงนี้เขาก็จะเขียนบรรยายนะคะบอกว่า มีสงครามกับนโปเลียน เหรอ หาหงอะไรอ่านเอาเองนะจ๊ะ <laughs> นี่คือการเที่ยวแบบแบบคุณภาพนะคะไม่ใช่ว่าไปแล้วก็นั่งนั่งอยู่แต่โรงแรมนะจ๊ะไม่ใช่นะคะ เราไม่ทำนะคะแบบนี้เราต้องไปดูประวัติศาสตร์การเป็นมาเป็นไปของ ชาวโลกว่าเขาเป็นยังไง แตกแตกต่างจากพม่ารบกับไทย ไม่ใช่ไปนั่งจับเจ้าดมหีตัวเองอยู่โรงแรมนะจ๊ะอืม อืม ตรงอุ๊ย <laughs> ก็มาชั้นนี้ จะห้อยเรือตรงเต่งเลย เรือที่โบราณที่เขาใช้สมัยก่อน ดูขนส่ง ขนส่งสมัยก่อนนะคะ <laughs> มีภาพจำลอง ภาพจำลองเมืองเขา เมือง Lubck Lubck อืม อืมก็จะเป็น ทางเข้าเมืองใช่ไหม แล้วสภาพเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สมัยก่อนนะ อืม เนี่ยเห็นป้อมปราการไหม ป้อมปราการที่เราไปถ่ายมาสวยๆที่เราขึ้นมาเนี่ย อืม คือเขามีถ้วยชาม ไม่ใช่หม้อบ้านเชียงนะคะ ไม่ใช่หม้อบ้านเชียงนะคะ นี่คือ เมือง Lubck ค่ะ อืม